สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟต์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ และนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆค่ะ ชาวธาตุไฟนะจ๊ะประจำเดือนกันยายน หกสี่ นี้นะธาตุไฟนะคะ ประกอบไปด้วยราศีเมษสิงห์และก็ธนูนั่นเองนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ที่อยู่ด้วยกันกันเกือบทุกคลิปเลยนะ เจ้าเก่าเจ้าประจำจำได้นะคะ <laughs> คอมเมนต์มาก็จะได้ตอบกันแบบสนุกสนานขอบคุณมากๆนะคะ ที่อยู่ด้วยกันตลอดเนาะโอเคค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้เนาะเรามาดูกันค่ะว่า พลังงานนะคะของชาวธาตุไฟเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะวันนี้นะคะเปิดมาแล้วค่ะ เป็นอัศวินถือไม้เท้านั่นเอง อัศวินถือไม้เท้านะคะบ่งบอกหมายถึงความเขาเรียกว่าความพลุ่งพล่านในจิตใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนี่ย คุณมีความรู้สึกเหมือนแบบ คุณอยากที่จะพูด อยากที่จะแสดงออก อยากที่จะ ทำอะไรบางอย่างเนาะ มันเป็นการกระทำเนาะ เป็นการแสดงที่แบบพุ่งทะยานออกไปนะคะ หรือบางทีอาจจะมีบางความรู้สึกนะคะ บางคำพูดที่คุณอยากจะพูดนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะ เพื่อเคลียร์บางอย่างหรือเคลียร์สถานการณ์นะคะ หรือไม่นะคะ คุณอาจจะได้พบเจอกับคนที่คุณถูกใจ ที่คุณอยากที่ที่รู้สึกแบบอยากจะ flirt เขามากๆ อยากที่จะได้แบบ ได้มาครอบครองหรือว่าสถานการณ์ณตอนนี้นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณหลงเขา คุณติดใจเขา หรือว่าเขามีไฟปรารถนาอะไรบางอย่างในตัวคุณนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะแบบพุ่งทะยานเข้าไปหาเขามากๆประมาณนี้เลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นยังไงกันบ้างนะคะ กิฟรู้สึกว่าคุณเนี่ยไปเจอสงครามมา สงครามความเงียบ แล้วก็สงครามประสาท แล้วก็สงครามที่ทะเลาะถล่มกันไปแล้วนะคะ คือไพ่ขึ้นนะคะ ปัจจุบันคือตัวเรานะคะ ตัวเราณตอนนี้เนาะที่เกิดขึ้นนะคะ เรื่องราวนะ คือควีนถือดาบค่ะ ควีนถือดาบบ่งบอกหมายถึงสภาวะที่เย็นชานะ เหมือนใจคุณด้านชา คุณไม่ค่อยอยากที่จะมีปฏิสัมพันธ์อะไรกับใครใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะอดีตที่ผ่านมาคือเหมือนคุณนิ่งมาตลอด แล้วก็พยายามที่จะสื่อสาร พยายามที่จะพูดคุยกับคนรักของคุณนั่นเอง แต่ดูเหมือนนะคะ คำพูดคำจาเหล่านั้นคือมัน มันเหมือนคุณตีอกชกลมไปคนเดียวอะ เหมือนพยายามคุณตีฝาผนังบ้านอยู่คนเดียวนะคะ คุณพยายามพูด พยายามคุยกับเขา พยายามสื่อสาร พยายามอะไรแบบนี้ แต่ดูรู้สึกแล้วเหมือนเขาจะนิ่งๆ เฉยๆใส่คุณนั่นเองนะคะ แล้วกิฟรู้สึกเหมือนพวกคุณทะเลาะกันหรือเปล่าเอ่ย มันขึ้น The Tower นะคะ The Tower นะ บ่งบอกหมายถึงพลังงานที่ คุณอาจจะทะเลาะกันหรือไม่ บางคู่บางท่านทะเลาะกันไปแล้วนะคะ แล้วสงครามนั้นนะคะยังอยู่ บาดแผลยังอยู่ ทุกๆอย่างนะคะที่เกิดขึ้นมันยังอยู่ เนาะ เลยทำให้อดีตที่ผ่านมาของพวกคุณนะคะ มันมีความเจ็บช้ำ มันมีบาดแผล มันมีรอยไหม้ของเหตุการณ์ คือมันหลงเหลือน่ะ กลิ่นควันมันยังอยู่อ่ะ มันยังลอยมาจนถึงทุกวันนี้เลยอ่ะ เอาจริงๆ ธาตุไฟ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์ณเดือนกันยายนกันบ้างค่ะ สิงหาอาจจะทะเลาะกันถล่มกันจริงๆนะเนี่ย สิงหา โอเคค่ะ ขอพลังงานไพ่นะคะ เดือนกันยายนนี้หน่อยค่ะ คุณและคู่ของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟค่ะ คิดยังไงนะคะ กับคู่ของคุณบ้าง เรามาดูความรู้สึกของชาวธาตุไฟกันนะคะ ให้พลังงานไพ่ตรงนี้นะคะ เป็นตัวเชื่อมโยงเนาะ พลังงานของเราค่ะ พลังงานบอกว่า โอเค Temperance ค่ะ บางคู่บางท่านอาจจะดีลกับชาวราศีธนู ลัคนาธนู โอเค The Fool นะคะ สิบดาบเนาะ รู้สึกเหมือนมองไม่ค่อยเห็นทางที่จะไปต่อหรือเปล่าคะ แต่ก็ แต่ก็ยังพยายามเหมือนกันนะ ที่จะไปต่อนะคะ ชาวธาตุไฟนะ Temperance ค่ะ Temperance บ่งบอกหมายถึงนะ คุณมีสภาวะที่คุณพยายามประคับประคองนะคะ คนคนนี้นะคะ ให้อยู่ในชีวิตของคุณ ให้ไปกับคุณได้นะคะ เพราะคุณรู้สึกเหมือนว่าบางทีอะ เรื่องราวบางเรื่องเนี่ย มัน มันถึงทางตันแล้วจริงๆนะคะ คือในใจของคุณน่ะยังอยากที่จะไปต่อ แต่ความเป็นจริงแล้วอะ มันค่อนข้างที่จะสวนทาง คือคุณอาจจะมองว่าอนาคตเนี่ย มันวาดฝันอะไรกับคนคนนี้ไม่ได้เลยเว้ย แต่ณปัจจุบันน่ะ คุณยังอยากมีความสุขอยู่ คุณยังอยากมีเขาอยู่ คุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ ทั้งๆที่คุณไม่ได้มั่นใจเลยว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันจะเติบโตได้ไหม หรือไม่บางคู่บางท่านมั่นใจอยู่แล้วว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่เติบโตค่ะ แต่คุณเนี่ยยังไม่อยาก แล้วก็ไม่พร้อมที่จะเสียเขาไปณตอนนี้นะคะ มันขึ้นเด็กถือถ้วยด้วย คือเด็กถือถ้วยเป็นพลังงานของ ความรู้สึก ที่ยังรู้สึกแบบ มากๆ แล้วก็ แต่มันก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เออ มัน มันชอบ มันใช่ คือแบบมันต้องคนนี้อะ ต่อให้ใครเข้ามาหรือว่ามี passion กับคนอื่นๆ มันก็แค่ประเดี๋ยวประดาว แต่ลึกๆแล้วนะคะ ก้นบึ้งของหัวใจของพวกคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ ยังไงก็คือยังหนักแน่นกับคนคนนี้อยู่นะคะ คนที่คุณดิวด้วย คนที่อยู่ในหัวใจของคุณณตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่า คุณรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณอีกคะ แล้วจะยังไงต่อ ขอพลังงานไพ่ให้กับชาวเมษสิงห์ธนูของเราหน่อยค่ะ คือปัญหามันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เพราะมันขึ้น The Tower ด้วย ถ้ามันสานต่อมาจากเดือนนี้ กิฟว่าเดือนนี้มีโอกาสพอสมควรที่มันจะจบเรื่องราวได้แล้วนะคะ บางคู่อาจจะได้เริ่มต้นใหม่ The Fool บางคู่จบก็คือหายกันไปเลยนะคะ ประมาณนี้ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเหมือนคุณยังไม่อยากจบอะไรเลย เพราะว่า ถ้าจบจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะต้องหายกันไปจากชีวิต หรือจบกันจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เริ่มต้นใหม่อย่างที่ใจคุณหวังก็ได้ค่ะ กิฟเลยมีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะโลเลนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะดำเนินหรือว่ากำหนดทิศทางของคู่ของคุณนะคะ ให้อยู่ในทางไหนเนาะ เจ็ดถ้วยค่ะ ภาวะฟุ้ง และตามมาด้วยห้าไม้เท้าเห็นไหมเอ่ย The Star บางคู่ดิวอยู่กับชาวราศีกุมและคณากุมแล้วก็ตามมาด้วยห้าดาบ ห้าดาบกลับมากับห้าไม้เท้าเลยเห็นไหมเอ่ย คือมันเหมือนมันฝืนกันมาเต็มที่แล้วนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ คือกิฟอาจจะมองว่าบางคู่บางท่านนะคะ มีตัวเลือกนะ มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะ แต่คุณยังไม่ยังไม่ได้โฟกัสตัวเลือกทางเลือกเหล่านั้นเลยนะคะ คุณก็พยายามที่จะ ทำตัวเองให้มันแบบ ให้มันแบบเขาเรียกว่านะ มันเหมือนมันเป็นความหวังสุดท้ายแล้วอะที่อยากที่จะไป refresh ความสัมพันธ์ กิฟมีความรู้สึกว่าชาวธาตุไฟหลายๆคน อันนี้เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ทุกๆท่านนะ กิฟจะสมมุติเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ตามหน้าไพ่บอกเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าพลังงานของเราตรงกันเนาะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่คล้ายๆเรื่องของคุณก็เป็นได้นะคะ โอเคค่ะ บางคู่บางท่านนะคะ กิฟรู้สึกว่าอาจจะรอคอยความหวังการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ พอขึ้น The Star เนี่ย The Star นะคะ บ่งบอกหมายถึงสภาวะที่มันเป็นความหวังในจิตใจของเรา หวังว่าจะกลับมาได้ หวังว่าจะไปด้วยกันได้ แล้วก็หวังว่าความรักครั้งนี้ ความรักที่เคยดี ความรักที่เคยมี มันคงจะแบบพัฒนาต่อยอด คือถ้ามันไม่ชัดเจน มันไม่อะไรก็ยังขอคงสถานะแบบนี้ไว้ได้ไหม คือไม่ได้อยากเสียเขาไปเลยอะ ไม่ได้อยากที่จะปล่อยไปทั้งๆที่ความจริงแล้วเนี่ย มันควรหายกันไปตั้งนานแล้วหรือเปล่า เพราะว่ามันขึ้นห้าดาบ ห้าดาบปะทะห้าไม้เท้า คุณมีความสับสนในจิตใจของคุณนะคะ โอเค คุณมีความสับสนในจิตใจของคุณค่อนข้างมากนะคะ เหมือนคุณน่ะได้ไตร่ตรอง ได้คิดวิเคราะห์ในก้นบึ้งของหัวใจของตัวเอง แล้วก็สมอง คือตอนนี้สมองกับหัวใจของคุณนะคะ มันสวนทางกัน คือต่อให้คุณยังรู้สึกดีกับเขา ยังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ ยังเป็นความหวังที่ยังคงแบบ เอ๊ะ ยัง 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 จะพูดยังไงดีวะ ยังคงอยากที่จะไปด้วยกันต่อ ทั้งๆที่ปัญหามันเยอะมากๆแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คุณก็พยายาม พยายามที่จะแบบ เออ ขอได้ไหม อยู่ก่อนได้ไหม อยู่ต่อได้ไหม ทั้งๆที่หัวใจของคุณเองก็เจ็บปวดนะคะ ชาวธาตุไฟ เพราะคุณรู้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็เจ็บปวดจริงๆนะคะ โอเคค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาไปดูในฝั่งพลังงานของคู่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูบ้างนะคะ มันอยู่ในลูปของพลังงานที่สับสนว้าวุ่น แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องเดินไปทางไหน เพราะว่าอยู่ต่อไปหัวใจมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะขอดูพลังงานนะคะ ของคู่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหน่อยค่ะ โอเคค่ะ โอเค ขึ้น สอง เหรียญนะคะ Two of Pentacles คือเขาก็อยู่ในสภาวะสองจิตสองใจเหมือนกันนะ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าความรักครั้งนี้จะยังไง แต่ว่าพลังงานในฝั่งของคู่ของคุณเนี่ย บ่งบอกให้เห็นชัดเจนว่าเขาก็มีความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน แต่ก็ยังอยากได้และรักษาไว้อยู่ ยังพยายาม balance ซึ่งกันและกันนะคะ เรามาดูความคิดของเขากันค่ะว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ ชาวธาตุไฟ ขอพลังงานนะคะ ฝั่งคู่ของชาวธาตุไฟ คนที่ธาตุไฟคิดถึง คนที่มีความสัมพันธ์กับชาวธาตุไฟเนาะ นึกถึงเขาไว้นะคะ แล้วเรามาดูพลังงานกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เขารู้สึกว่าเขารัก เขารู้สึกว่ามันยากลำบากที่ความรักครั้งนี้จะไปต่อได้ แต่ความรู้สึกของเขา เขาก็ยังยกให้คุณนะ เห็นไหม ขึ้นห้าไม้เท้าเหมือนกัน คือต่างคนต่าง ต่างคนต่างมีความรู้สึกที่ตรงกัน ตรง ตรงที่ว่าคือโอเคยังรักกัน ยังอยากที่จะไปด้วยกันต่อ ยังอยากที่จะเดินไปด้วยกัน แต่ในความเป็นจริงนั้นนะคะ เราตัดมาที่ความเป็นจริง คือมัน มันมีหลากหลายเหตุผล มันมีความรู้สึกบางอย่างที่หนึ่งคือทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมเรื่องราวของเรา คือมันเหมือนคุณได้มาตกตะกอนนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ว่าทำไมความสัมพันธ์ของเรามันถึงไปต่อไม่ได้ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ แล้วคุณเข้า เข้าขั้นสู่การยอมรับความจริงได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่การยอมรับความจริงครั้งนี้ก็ยังไม่ได้แก้ปัญหาทั้งหมดอย่างเดียว คือต่อให้คุณยอมรับว่าคุณไม่สามารถที่จะปฏิสัมพันธ์หรือเดินไปด้วยกันต่อได้ แต่คุณก็ยังอยากที่จะไปด้วยกันอยู่ งงไหม คืออารมณ์เหมือนแบบว่าเรารู้อะว่าอนาคตอะอาจจะไม่ใช่คนคนนี้ หรืออาจจะไม่ อาจจะต้องจบกันแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ย แต่ตอนเนี้ย ณ วินาทีเนี้ย ณ เดือนเดือนเนี้ย คุณไม่ได้พร้อมที่จะเสียเขาไป คุณไม่ได้พร้อมที่ว่าจะมีการเลิกลาหรือว่ากับคนคนนี้ ทั้งๆที่ว่าบางทีหรือบางคู่บางท่านนะคะ มันเรื้อรัง มันขึ้นแปดดาบ บางคนบล็อกกันไปแล้วนะ หมายถึงบางคนปิดใจ ปิดประตูใส่กันไปแล้ว ไม่ได้เปิดใจให้กัน แล้วก็แต่สภาวะลึกๆแล้วก็ยังตัดกันไม่ได้สักที แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณ เขาคิดกับคุณยังไงบ้างคะ เรามาดูความรู้สึกของเขากันนะคะ ชาวธาตุไฟเขารู้สึกว่าโอเค ความสัมพันธ์มันไม่ได้พร้อมที่จะเติบโต เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญนะคะ เป็นไพ่พลังงานที่บ่งบอกหมายถึงว่ามันต้องใช้ระยะเวลามากๆ แบบมากๆจริงๆนะคะ มันเป็นการที่แบบค่อยๆเติบโต แต่มันเติบโตได้ค่อนข้างที่จะยากนะคะ โอเคค่ะ แล้วยังไงต่อ สามถ้วยนะคะ หกไม้เท้า โอเค สิบถ้วย เขามองว่าคุณก็เป็นคนที่ผูกพัน เขาผูกพันกับคุณ เขาอยากที่จะอยู่เคียงข้างคุณ ต่อให้สถานการณ์หรือสภาวะแวดล้อมด้านข้างปัญหามากมายเพียงใด ก็ยังไม่อยากที่จะตัดกันไป แล้วก็ยังอยากที่จะอยู่ด้วยกันร่วมกันชายคาเดียวกันด้วยนะเนี่ย ขึ้นสิบถ้วยนะคะ เหมือนวาดฝันกันไว้เยอะนะคะ แต่สิ่งที่แสดงออกมามัน ความวาดฝันนั้นมันอยู่ในอากาศ มันลอยอยู่ในอากาศ แล้วถ้ามามองความจริงคือคุณไม่สามารถที่จะ balance หรือทำมันได้จริงเลยนะคะ ชาวธาตุไฟ อันนี้คือพลังงานในฝั่งของเขานะคะ แล้วเรามาดู outcome ค่ะ outcome แปด ใบนะคะ ขอไพ่พลังงานนิดนึงค่ะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรกับชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟจะหลุดจากบ่วงตรงนี้ได้หรือไม่นะคะ และเขามี passion ที่เขาจะทำอะไรต่อในเดือนกันยายนนี้เนาะ เรามาเป็นกำลังใจให้เขากันนะคะ ให้พลังงานอยากบอกอะไรนะคะ สองดาบ โอเค The World สามถ้วยค่ะ เก้าเหรียญ อีโก้เยอะค่ะ บางคนอยากคืนดี อยากง้อ อยากงอน อยากเข้าใจกัน อยากกลับมา แต่ ไม่ง้อก่อน เออ เป็นคนที่แบบโอเค ฉันสามารถสุขสมบูรณ์ด้วยตัวของฉันเอง ฉันสามารถแบบเดินเชิดเป็นนางพญาหงส์หรือเป็น อ่า พญาครุฑอะไรก็ตามแต่นะคะ คือกิฟมองว่าเขาไม่ค่อยอยากที่จะลด ลดอีโก้ตัวเองลงมา เพื่อคืนดี แต่ถามว่ามีโอกาสคืนดีไหม กิฟมองว่ายังอยู่ในการตัดสินใจของคุณด้วยนะคะ ชาวธาตุไฟ แต่ถามว่าจะเกิดอะไรกับชาวธาตุไฟอีก ชาวธาตุไฟก็บอกมันก็เหนื่อยมาแล้ว มันก็เหนื่อยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ไพ่พลังงานหลักของคุณนะคะ อัศวินถือไม้เท้าแล้วตามมาด้วยอัศวินถือถ้วยค่ะ บางคู่เห็นไหม <laughs> ความผูกพันยังไงก็คือความผูกพันนะคะ สายใยต่างๆก็ยังรั้งพวกคุณไว้นะคะ จนถึงเดือนกันยายนนะคะ ชาวธาตุไฟนะ คุณไม่สามารถที่จะตัดใครบางคนออกจากชีวิตคุณได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะดูคลิป YouTube สิบ คลิป ยี่สิบ คลิปนะคะ แต่เกมมีความรู้สึกว่า ไม่ว่าหมอดูคนไหนจะแนะนำคุณยังไงนะคะ สิ่งที่คุณมีอยู่ใน อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มีอยู่ในใจ มีการตัดสินใจอยู่ในใจแล้วไม่มีใครเปลี่ยนความรู้สึกที่อยู่ในใจคุณได้ และกิฟรู้จักคนธาตุไฟดี เพราะกิฟก็อาจจะเป็นคนธาตุไฟเดียวด้วยค่ะ ด้วยกันกับพวกคุณนี่แหละค่ะ คนธาตุไฟนะคะ ถ้าไม่อดทนจนถึงที่สุด หรือ หลังชนฝาจนถึงที่สุด เขาจะอดทนอยู่แบบนั้นค่ะ เขาจะสู้ให้ถึงที่สุดนะคะ คนธาตุไฟ <laughs> และเขาก็ว่ากันว่านะคะว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเกมนะตัวเอง ที่ด่าน มันก็จะยากขึ้นในทุกช่วงทุกวัยที่เราได้พบเจอนะคะ แต่พอเราไปถึงด่านใหม่ๆเนี่ยเราก็ต้องเก่ง เพราะเราเคยผ่านด่านเก่าๆที่เคยยากมาแล้วนั่นเองนะคะ โอเค กิฟเป็นกำลังใจให้ของสำหรับคนมีคู่กิฟคงตัดสินหรือว่าแนะนำชี้แนะอะไรเพื่อนๆได้เพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่าการตัดสินใจทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ อยู่ขึ้นอยู่กับตัวของเพื่อนๆชาวธาตุไฟเองทั้งนั้นเลย แต่กิฟจะบอกว่าพลังงานณตรงนี้ มันมีความเหนื่อย มันมีความอึดอัด มันมีความที่แบบ พยายามแล้วอะ เหมือนเราได้พยายามมันเต็มที่แล้ว ถ้ามันไม่ได้ผลหรือมันไม่ได้ดั่งใจ คุณไม่ต้องเสียใจนะ ถือว่าคุณได้ทำทุกๆอย่างเต็มที่ในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ชาวธาตุไฟ โอเคค่ะ ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตไปเนาะ ใครจะไปรู้คะ บางคู่บางท่านเนี่ยขึ้นหกถ้วยเลยนะ หกถ้วยบ่งบอกหมายถึงคนเก่าๆ คนรักเก่าๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คุณอาจจะได้สานสัมพันธ์กับคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ คนคนนั้นน่ะอาจจะวนๆเวียนๆอยู่แถวๆนี้แหละ แต่ ตอนนั้นจังหวะเวลาอาจจะไม่ใช่ของกันและกันนะคะ แต่ถ้าเดือนกันยายนนี้ ถ้ากิฟมองไม่ผิดเนาะ มีโอกาสที่จะได้กลับไปคืนดีกับคนที่คุณไม่เคยมองเห็นเขาเลยก็ได้ซ้ำ หรือคนที่คุณน่ะรักอยู่มากๆ แล้วไม่รู้ว่าความสัมพันธ์จะไปทิศทางไหน มันก็มีโอกาสหรือว่ามีโมเมนต์เนาะดีๆที่จะได้วนๆเวียนๆกลับมาเจอกันนะคะ โอเคนะคะตัวเอง ไม่ต้องคิดมากนะคะ ชาวธาตุไฟก็มันอาจจะมีสภาวะเนาะด้วยสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างเนาะรอบข้างรอบด้าน ก็ทำให้เนาะปัจจัย มันก็เกิดขึ้นได้กับทุกๆคนทุกๆคลิปแล้วก็ทุกๆธาตุเลยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของคนโสดกันต่อนะคะว่าคนโสดค่ะชาวธาตุไฟจะมีโมเมนต์หวานๆแบบคนอื่นเขาบ้างไหมเอ่ย ธาตุไฟจ๋ามาจ้าโอเคค่ะ ชาวธาตุไฟคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ เสน่ห์ของคุณนะคะก็เพราะว่าคุณเป็นคนที่ใจดีเป็นคนอบอ้อมอารีนะคะ ช่วงนี้คุณมีคนเข้าหานะ อาจจะเจอกันเพราะเป็นสังคมเดียวกับ คุณก็ได้ หรือว่าเป็นคนในวงสังคมเดียวกับเพื่อนของคุณนะคะ อาจจะได้พบเจอกันในโซเชียลมีเดียนะคะ แปดไม้เท้าเนาะ เขาก็จะแบบเข้ามาติดต่อเว้ย เข้ามาหาคุณ แล้วก็อยากจะสานสัมพันธ์นะคะ ขึ้น The Empress เลย เขามองเห็นถึงความใจดี ใจเย็น แล้วก็ความเป็นแม่บ้านแม่เรือนเนาะ ความสดใสในตัวคุณนั่นเองนะคะ แล้วคนคนนี้เขาดีไหมคะ คนคนนี้อายุอาจจะพอๆกับคุณนะคะ จริงๆด้วย เขาจะติดต่อคุณเข้ามาแน่นอน หรือไม่เขาอาจจะเป็นคนเก่าๆที่อยู่ในชีวิตของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ หรือไม่เขาอาจจะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณโดยสิ้นเชิงนะคะ อย่างเช่น อายุภาษาคำพูดหรือว่าที่ถิ่นที่อยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แต่ช่วงนี้เขาแลดูแบบ เขาชอบคุณมากๆ ขึ้นเก้าถ้วยนะคะ คือเหมือนเขาจะเข้ามาแบบเอาใจใจดี แล้วก็ยังไม่พ้นนะสถานะที่อาจจะเป็นเพื่อนเก่าๆ หรือว่าคนที่คุณรู้จักนะคะ ชาวธาตุไฟนะ ถือว่าดีนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานไพ่ที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ โอเค อ่าเขาอาจจะเป็นคนไกลๆนะคะ แล้วก็สองไพ่อันนี้คู่กันคุณไปเช็คประวัติเขาหน่อยนะคะ ขึ้น The High Priestess กับเจ็ดดาบเนาะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบหนี <laughs> อาจจะมีกิ๊กเยอะหรือเปล่า คนคุยเยอะด้วยความที่ว่าเขาอาจจะโสดด้วยนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เขาอาจจะชัด อาจจะยังไม่ชัดเจนกับใครเลยเนาะ ก็ดูนิดนึงนะคะ เราอาจจะตกไปเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขาก็ได้นะคะ ก็พยายามเล่นเกมกันนิดนึงนะ ไม่ใช่ว่าใครมาจีบช่วงนี้ไปหมดนะคะ ชาวธาตุไฟไม่เอานะคะ ค่อยๆดูนะคะ จังหวะเวลามันอาจจะใช่ของคุณสักวันนึงแล้วล่ะค่ะ แต่คุณต้องคอยเช็ค คอยดูด้วย เพราะว่าสมัยนี้เนาะมันก็เชื่อใจกันยากนะคะ ก็คิดว่าน่าจะวงวงวงสังคมเนี่ยแหละค่ะ ไม่พ้นกันอยู่แถวนี้แหละ โอเค เด็กเหรียญ เด็กถ้วยนะคะ The Sun อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณด้วยก็ได้นะคะ มีทั้งอายุมากกว่า แล้วก็เท่ากัน แล้วก็น้อยกว่าคุณนะคะ อาจจะมาในสามช่วงอายุนี้เนาะที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ชาวธาตุไฟในช่วงนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ ไพ่ไม่เสียเลยนะ อาจจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะไม่ค่อยดีแค่ใบนี้ใบเดียวนะคะ เช่นแค่แบบเขาแอบใครมาหาคุณ หรือว่าแอบทำอะไรแอบคุยกับคุณเท่านั้นเอง คุณก็ไปสืบไปเช็คประวัติไป อ่ะโอเค ฉันเชื่อว่าธาตุไฟน่ะสายสืบอยู่แล้วนะคะ ก็ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับคนโสดเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ